ยินดีต้อนรับสู่ Unique Auto แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้สำหรับการรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์แบบเจาะลึก พร้อมข้อมูลสเปคและฟีเจอร์ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Honda Gold Wing GL หนึ่งพันแปดร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า มอเตอร์ไซค์ทัวริงระดับหรูที่ยังคงเป็นมาตรฐานของการเดินทางไกล ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยเครื่องยนต์ทรงพลังและการออกแบบเพื่อความสบายสูงสุดของผู้ขับขี่ ฮอนด้า โกลด์ วิง GL หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับ ดี เอ็น เอ ของรถทัวริงระดับตำนานจาก Honda โดยมีการปรับปรุงเพิ่มเติมให้ประสบการณ์การขับขี่ยิ่งดีขึ้นไปอีก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ หก สูบนอนความจุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ที่ให้สมดุลระหว่างพละกำลังและความนุ่มนวลได้อย่างยอดเยี่ยม เครื่องยนต์นี้ถือเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ที่ล้ำหน้าที่สุดในกลุ่มรถทัวริง ไม่เพียงแต่ให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยม แต่ยังประหยัดน้ำมันในการเดินทางระยะไกลอีกด้วย มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch เจ็ด สปีด ให้ผู้ขับขี่เลือกตามสไตล์ที่ชอบ ช่วงล่างของรุ่นนี้ยังคงโดดเด่นด้วยระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบปีกนกคู่ ซึ่งช่วยลดอาการหน้าทิ่มเวลาเบรกและเพิ่มความมั่นคงในการควบคุมตัวรถ เมื่อรวมกับโครงสร้างเฟรมที่พัฒนาใหม่และจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ ทำให้ควบคุมรถได้อย่างคล่องแคล่วเกินคาดแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ ช่วงล่างด้านหลังสามารถปรับไฟฟ้าได้ตามน้ำหนักผู้โดยสารและสัมภาระ เหมาะสำหรับการเดินทางใกล้อย่างยิ่ง ในด้านความสบายและความสะดวกสบาย โกลด์ วิง สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มทุกอย่างเบาะนั่งออกแบบมาอย่างดีให้ความนุ่มสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อน มาพร้อมพนักพิงปรับระดับบังลมหน้าได้ และมีระบบอุ่นเบาะและแฮนด์ในรุ่นสูง เบาะนั่งออกแบบมาเพื่อรองรับการขับขี่เป็นเวลานานได้อย่างสบาย สำหรับพื้นที่เก็บของนั้นรถรุ่นนี้ให้กล่องหลังขนาด หกสิบเอ็ด ลิตร และกล่องข้างอีก หกสิบ ลิตร รวมแล้วสามารถเก็บของสำหรับการเดินทางไกลได้อย่างเหลือเฟือ หนึ่งในไฮไลท์ของรุ่นนี้คือเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า มาพร้อมหน้าจอสี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วที่รวมระบบนำทางการควบคุมเสียงและโหมดการขับขี่ไว้ในหน้าจอเดียว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรฐานเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบเสียงคุณภาพสูงแม้ใช้ความเร็วสูง เพิ่มความเพลิดเพลินในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่าง Cruise Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบกุญแจอัจฉริยะพร้อมตรวจจับความใกล้ นอกจากนี้ในรุ่น ดี ซี ที ยังมีเกียร์ถอยหลังและโหมดเดินช้า ช่วยให้ขยับรถในที่แคบได้ง่ายยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัย โกลด์ วิง GL หนึ่งพันแปดร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงจัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการยึดเกาะถนนและโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ตามสภาพถนนและสภาพอากาศ ไฟส่องสว่างแบบเลดรอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกช่วงเวลา ระบบนำทาง จี พี เอส พร้อมเสียงนำทางช่วยให้คุณไม่หลงทางแม้จะขับขี่ไปยังที่ห่างไกล ในด้านรูปลักษณ์ภายนอกโกลด์วิง สองพันยี่สิบห้า ยังคงความโฉบเฉี่ยวและลู่ลมดีไซน์สมัยใหม่ ตัวรถดูทรงพลังและหรูหราไปพร้อมกัน ไฟหน้าเลดแบบครบชุดและเส้นสายตัวถังที่นี้ยกเรียบตา งานประกอบระดับพรีเมียมตามสไตล์ Honda มีสีสันให้เลือกหลากหลายเฉดในปี สองพันยี่สิบห้า โดยรวมแล้ว Honda Gold Wing GL หนึ่งพันแปดร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นผู้นำในกลุ่มมอเตอร์ไซค์ทัวริงระดับหรู ด้วยเครื่องยนต์ทรงพลังความสบายระดับสูงเทคโนโลยีทันสมัยและคุณภาพการประกอบที่ไร้ที่ติ มอเตอร์ไซค์คันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางใกล้แบบสะดวกสบายหรือแค่ขับขี่เพื่อความผ่อนคลายในวันหยุดก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่รับชม Unique Auto หากคุณชอบรีวิวนี้และต้องการรับชมคอนเทนต์เกี่ยวกับยานยนต์เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอล่าสุดของเรา